ครับพี่น้องผมนะครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับทุกมองทุกแกทุกพื้นที่ครับพี่น้องนะครับกับจงรายการ ที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับทาง YouTube ที วี นะครับร้อยเอ็ด Channel นะครับแล้วก็ทาง ไลฟ์สด นะครับที่พี่น้องติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับไลฟ์สดทาง Facebook นะครับขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการครับทุกทุกหมองทุกแก่ทุกพื้นที่นะครับคลื่นทอดใส ใจฮอดหันครับสัญญาณถึงไหนใจถึงหันกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องครับทุกหมองทุกแก่ทุกพื้นที่ขอบคุณสปอนเซอร์ครับผู้ให้การดูแลเบื้องแย่ง รายการในช่วงนี้กันแล้วกันครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับทางย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel นะครับแล้วก็ทางไลฟ์สดทางด้าน Facebook นะครับที่พี่น้องติดตามรับชมและก็รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับ ย้ำคิดย้ำทำครับพี่น้องผมนะครับพอกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ นะครับแล้วก็วันอาทิตย์กันแล้วกันนะครับทุกวันหยุด นะครับอาจจะเป็นในห่วงของวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับแล้วพี่น้องสามารถติดตามรับชม รับฟังนะครับรายการได้ นะครับผ่านทางหลากหลายช่องทางเลยทีเดียว นะครับบอสิเป็นทางด้าน YouTube นะครับช่อง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel นะครับแล้วก็ทางไลฟ์สด นะครับ Facebook ครับพี่น้องนะครับที่น้องติดตามรับชม และก็รับฟังรายการอยู่ในแค่นี้ละนะครับ มาพอกันกับพี่กับน้องในมื้อนี้ก็ช่วงบรรยากาศดีๆครับพี่น้องนะครับข้างนอก ฟ้าห้อง ฝนทำทาว่าสิตกวางสันเนาะนะครับ <laughs> จังสิตกว่าตกดอกวางสันนะครับทำทาว่าสิตกนะครับฟ้าห้องเปียงปังเปียงปังมากนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็บ่ต้อง นิ่งนอนใจนะครับพี่น้องผมนะครับอย่านิ่งนอนใจเด็ดขาด นะครับช่วงนี้ฟ้าดีฝนดีครับพี่น้องผม นะครับ อ่าพายุก็เพิ่ง ผ่านไปวางสันนะครับแต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่า ยี่สิบแปดนี่นะครับมื้อนี้ยี่สิบหกมื้ออื่นมื้อเนาะนะครับ ยี่สิบแปดนี่ก็สิกลับมาใหม่วางสันนะครับจังใดก็ดีก็ดูแลเบิ่งแง่ง สุขภาพของตัวเองดูแลเบิ่งแง่งสุขภาพร่างกายของคนที่เฮาฮักคนที่เฮาปรารถนาดีนำ นะครับทุกๆท่านก็แล้วกันครับอย่าเจ็บ อย่าจนครับพี่น้องผมนะครับเป็นเรื่องที่ประเสริฐที่สุดครับพี่น้องนะครับ พี่น้องคุณผู้ฟังที่เคารพครับเสียงที่พี่น้องได้ยินอยู่นี่นะครับภาพที่พี่น้องได้เห็นอยู่นี่นะครับคือเสียงแล้วก็ภาพจาก รายการสด นะครับทาง Facebook นะครับไลฟ์สดทางด้าน Facebook แล้วก็ทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel นะครับรายการที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทยนะครับย้ำนะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย โดยผมหนุ่มเมืองสาเกตครับทำหน้าที่ในช่วงนี้อยู่กับพี่กับน้องหนึ่งชั่วโมงเต็ม นะครับสถานการณ์ในตอนนี้ครับเหลียวไปข้างนอกฟ้าห้องนะครับ <laughs> ฝนตกนะครับตอนนี้ก็ฝนตกแล้วเนาะนะครับเอานะครับบรรยากาศดีๆจังซี่กะโสกันไปน้ำครับนะโสกันไปน้ำ เปิดบรรเลงงานเพลงงานพิณ นะครับอ่าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ <laughs> เสียงจันเสียงเจ้านะครับดนตรีบรรเลงนะครับเปิดสู่พี่สู่น้องฟังเป็นประจำครับพี่น้องผมนะครับ ทุกช่วงรายการที่เขามาดำเนินรายการนะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับที่เราติดตามรับชมและการรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ นะครับขอบคุณครับสปอนเซอร์ผู้ให้การดูแลเบื้องแง่ง รายการมากมายหลากหลายท่านเลยทีเดียวครับให้การอุปถัมภ์รายการ ในช่วงนี้กับผู้การหนุ่มเมืองสาเกตนะครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับบริษัทฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์ครับทาทา วี อาร์ พี เรดคอปพิชิตทรงสวัสดิ์ นะครับเป็นการดูแลเบื้องแง่งรายการในช่วงนี้ครับพี่น้องผมนะครับขอบคุณไปถึงสำหรับโรงแรมดิวินเฮาส์ร้อยเอ็ดโรงแรมดิวินเฮาส์ร้อยเอ็ดนะครับตั้งอยู่บ่ไกลนะครับตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองร้อยเอ็ด นะครับอยู่บริเวณ นะครับบายพาสทางออกไปอำเภอจตุรพักษ์พิมานออกจากร้อยเอ็ดนะครับเลยบายพาสจตุรพักษ์พิมานออกไปประมาณไม่ถึงสี่ร้อยเมตรนะครับอยู่ขวามือนะครับสำหรับโรงแรมดิวินเฮาส์ร้อยเอ็ดนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องกันละกันครับ บ่อตกกุ้งสามโจครับพี่น้องผมนะครับขอบคุณด้วยนะครับบ่อตกกุ้งสามโจ นะครับตอนนี้ก็มีลูกค้า นะครับเพิ่นว่าสนจิตสนใจไปใส่บริการกันหลายเลยทีเดียวนะครับพาครอบพาครัวไป เขาเอิ้นว่าสัมผัส นะครับกับรสชาติ นะครับท่ามกลางบรรยากาศที่ถือว่าสุดยอดนะครับสถานที่จอดรถกว้างขวาง นะครับอาหารเครื่องดื่มครบครัน นะครับที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น นะครับต่างๆเนี่ยมากมายเลยทีเดียวครับพี่น้องผมนะครับสำหรับบ่อตกกุ้งสามโจ ไปแต่โตกับเงินครับ <laughs> ไปแต่ตัวกับเงินนะครับอืม นะครับเพราะว่าเบ็ดเหยื่อนะครับบริการพี่น้อง นะครับฟรีอยู่หันเนาะนะครับ <laughs> เอาฝากไว้ไปแต่ตัวกับเงินเด้อนะครับไปจ่ายนะครับถ้าลังเถื่อกินยังเพิ่มเติมเนาะอยากไปใส่บริการยังเพิ่มเติมครับบ่อตกกุ้งสามโจนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องมีโปรโมชั่นมากมายเลยทีเดียวในช่วงนี้พี่น้องติดตามกันแล้วกันนะครับ ตั้งอยู่ถนนรณชัยชาญยุทธครับพี่น้องผมนะครับถนนรณชัยชาญยุทธซอยหนึ่งได้พี่น้องเด้อนะครับนะ <laughs> ซอยหนึ่งรณชัยชาญยุทธครับบ่อตกกุ้งสามโจนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันในการดูแลเบื้องแย่งรายการในช่วงนี้ครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับ นะบ้านเกษตรร้อยเอ็ดชื่อนี้คุณมั่นใจไม่ว่าจะเป็น นะครับปุ๋ยยาอาหารสัตว์ ปุ๋ยยาอาหารสัตว์นะครับอย่าลืมกันแล้วกันสำหรับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับตั้งอยู่ทางออกไปจังหวัดมหาสารคามนะครับนอกจากนั้นครับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับพี่น้อง นะครับก็ยังผลิต นะครับสำหรับขวดพลาสติก นะครับขวดพลาสติกทุกขนาด นะครับไว้บริการพี่บริการน้องอยู่มองหันเนาะนะครับอย่าลืมใส่บริการครับกับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดชื่อนี้คุณมั่นใจปุ๋ยยาอาหารสัตว์แล้วก็ขวดน้ำพลาสติกทุกขนาดใส่บริการได้ที่ นะครับไปใส่บริการไปเลือกซื้อเลือกใส่ได้ที่บ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับตั้งอยู่ทางไปจังหวัดมหาสารคามก่อนจะถึงนะครับแยกเข้าบ้านโคกพิลาประมาณสองร้อยเมตรด้านซ้ายมือก่อนจะถึงทางแยกเข้าบ้านโคกพิลานะครับประมาณสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือสำหรับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ เอาพี่น้องผมนะครับขอบคุณไปถึงสำหรับโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดนะครับย้ำไม่มีสาขานะครับโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดตลาดหนองแคนมีสาขาเดียวครับพี่น้องผมนะครับควรเสื้อสูบปาดบาว่าวครบวงจรโดยเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัย นะครับอย่าลืมครับโรงกลึงเจริญยนต์ร้อยเอ็ดชื่อนี้คุณมั่นใจครับพี่น้องนะครับขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับ ตรีบุญเมืองก่อสร้างครับพี่น้องผมนะครับ อ่า สำหรับตรีบุญเมืองก่อสร้างจำหน่ายอุปกรณ์ก่อสร้างครบวงจรพร้อมรับเหมาก่อสร้างทั่วราชอาณาจักร นะครับตรีบุญเมืองก่อสร้างตั้งอยู่ทางออกไปอำเภออาจสามารถ นะครับพี่น้องแวะผ่านไปผ่านมาแวะไปใส่บริการบ่ผิดหวังครับสำหรับตรีบุญเมืองก่อสร้าง นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องทุกทุกท่านครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับเมกาเซฟร้อยเอ็ดครับขาปลีกขาส่งขาตรงสะดวกซื้อนะครับอย่าลืมเมกาเซฟร้อยเอ็ดครับตั้งทางออกไปอำเภอโพนทอง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับสำหรับพี่น้องที่นะครับต้องการอยากได้สินค้าที่สินค้าดีมีคุณภาพราคาเป็นกันเองบ่แพงนะครับเมกาเซฟร้อยเอ็ดช่วยท่านได้นะครับทางออกไปอำเภอโพนทองครับฝากไปกับพี่กับน้องทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับ ร้านดอกไม้ลูกอาชีวะครับ อ่าพี่น้องผมอย่าลืมกันเลยกันครับสองสาขาครับสาขาที่หนึ่งตั้งอยู่ข้างร้านถ่ายรูปซุปเปอร์ดิจิตอลตลาดโต้รุ่งทุ่งเจริญสาขาที่สองตั้งอยู่บ้านโนนศรีดาอำเภอศรีสมเด็จกับอาชีวะโรงทองนะครับได้ยินว่ามีเพิ่มมาอีก หนึ่งสาขาหรือสองสาขานี่แหละนะครับสำหรับ ร้านดอกไม้ลูกอาชีวะนะครับเดี๋ยวสิติดตามข้อมูลนะครับมาบอกข่าวเราแจ้งพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้เลือกซื้อและก็ เลือกไส้ นะครับเป็นทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องคุณผู้ชมแล้วก็คุณผู้ฟังในการเลือกซื้อสินค้า นะครับเป็นทางเลือกนะครับฝากไว้กับพี่กับน้องทุกท่านสำหรับนะสิ่งดีๆมีประโยชน์นะครับสปอนเซอร์ผู้การดูแลเบื้องแง่งรายการในช่วงนี้ทุกๆท่านผู้ขาดูเมืองสาเกตก็ต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงกะแล้วกันนะครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับ ทนายโก้ครับติดดินใจถึงพึ่งได้ทนายโก้ พงศกรตั้งกิจตระกูลท่านประธานสภาทนายความจังหวัดร้อยเอ็ดครับท่านในการดูแลเบื้องแง่งรายการในช่วงนี้กับผู้ขาหนุ่มเมืองสาเกตครับทนายคนยากทนายโก้นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องทุกๆท่านกะ แล้วกันครับพี่น้องใจถึงพึ่งได้ทนายคนยากครับทนายโก้นะครับเอาฝากไว้ นะครับให้พี่น้องได้ เขาเรียกว่าเรียกไส้กันแล้วกันนะครับอ่าลูกหลานบ้านเฮาว่าง่ายใส่กล้องโปรดให้โอกาสนางสันทนายโก้นะครับ <laughs> เอาพี่น้องผมนะครับผู้การดูแลเบิ่งแย่งรายการทันต่อไปครับขอบคุณไปถึงสำหรับ นะครับสวนอาหารจ้อก็ฟาร์มร้อยเอ็ดสวนอาหารจ้อก็ฟาร์มร้อยเอ็ดคิดถึงกุ้งก็กุ้งก็มาคิดถึงปลาปลาก็แซ่บ คิดถึงกุ้งกุ้งก็มาคิดถึงปลาปลาก็แซ่บนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่านิยามของ สวนอาหารจ้อก็ฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับตั้งอยู่บายพาสทางออกไปอำเภออาจสามารถด้านซ้ายมือนะครับไปใส่บริการแล้วพี่น้องบ่ผิดหวังครับบ่สิเป็นบรรยากาศที่สุดยอดแล้วก็อาหารที่อร่อยอร่อยนะครับฝากไว้กับร้านอาหาร จ้อก็ฟาร์มร้อยเอ็ดครับชื่อนี้คุณมั่นใจครับพี่น้องนะครับขอบคุณไปถึงสำหรับบริษัทฮอนด้าราชามอเตอร์สาขาร้อยเอ็ดครับผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์กับฮอนด้าราชามอเตอร์ร้อยเอ็ด นะครับใส่บริการของ Honda แล้วพี่น้องบ่ผิดหวังครับผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์ นะครับ Honda ราชามอเตอร์ร้อยเอ็ดผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์มากกว่าหกสิบปี นะครับเอาอันนี้ก็ฝากไว้กับคุณผู้ฟังทั้งบ้านทุกหม่องทุกแก่ทุกพื้นที่ครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมและการรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ครับทั้งสดและก็เทปนะครับย้ำนะครับรายการที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับพี่น้องสามารถติดตามรับชมรับฟัง นะครับได้หลากหลายช่องทางครับพี่น้องผมนะครับหนึ่งในนั้นก็คือไลฟ์สดทางด้าน Facebook ครับพี่ที่พี่น้องติดตามรับชมและการรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับและพี่น้องสามารถติดตามรับชมรับฟังรายการได้นะครับย้อนหลังได้ทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel นะครับ YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel รายการที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย